นี่เธอชื่อม่อนใช่ไหม
นี่นายรู้ชื่อฉันได้ยังไงอะ
ก็เห็นชื่อเธอในบัตรไง
งั้นฉันขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะ ฉันชื่อว่าเดมอน เรียกฉันว่ามอนเฉยๆก็ได้จ้ะ
เดมอนที่แปลว่าปีศาจน่ะเหรอ
ใช่แล้วนะ แม่ฉันน่ะตั้งชื่อตามปีศาจในตำนานไร้นามตัวหนึ่งที่เข้าร่วมกองทัพกับเหล่าทวยเทพ เพื่อหยุดปีศาจฝ่ายร้ายน่ะ
แต่ดูเหมือนแม่เธอตั้งชื่อให้เธอเหมือนเหมารวมว่าปีศาจทุกตัวดีไปหมดเลยนะ ทั้งที่ปีศาจมันก็ไม่ได้มีแค่ฝ่ายดีอย่างเดียว และแถมปีศาจที่เข้าร่วมกับกองทัพของเหล่าทวยเทพน่ะก็ดันไม่มีชื่ออีก
แม่ฉันก็อยากให้ฉันแข็งแกร่งมากับปีศาจละมั้ง ก็คงไม่ได้มีเจตนาอยากให้ฉันเป็นคนชั่วร้ายอะไรหรอก แล้วนายล่ะ
เธอก็เห็นชื่อฉันแล้วไง
เอาเถอะนะ นาย เป็นทางการหน่อย
เฮ้ย ฉันชื่อคิวนะ
คิวที่แปลว่าไอคิวอย่างนั้นเหรอ
จริงๆต้องเรียกคู่กับน้องฉันนะนะ น้องฉันชื่อริว ถ้าเรียกคู่กันก็จะเป็นคิวริว
คิวริวนี่ใช่ชื่อของมังกรในตำนาน ที่เข้าร่วมกับกองทัพของเหล่าทวยเทพ เพื่อต่อสู้กับปีศาจหรือเปล่าอ่ะ
ก็ใช่แล้วอะนะ แล้วนี่เราจะไปไหนกันเหรอ
เราจะออกผจญภัย แล้วทำภารกิจไปเรื่อยๆ สร้างชื่อเสียง เพราะฉันน่ะนะ ก็มีความฝัน อยากจะเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ มีชื่อเสียง มีเงินทอง ให้ได้เลยนะ แล้วนายมี skill อะไรหรอ
ฉันไม่รู้สิ skill ฉันเพิ่งตื่นนะ
skill เพิ่งตื่นสิเนาะ งั้นฉันจะอธิบายเรื่องความสามารถของแต่ละ skill ให้ฟังนะ
เออ ก็ว่ามาสิ
skill โจมตีจะมีออร่าสีแดง มีค่าการทำ damage ที่สูงมากๆ และมีค่าป้องกันเป็นศูนย์ ค่า mana เป็นศูนย์ สามารถเสกได้เฉพาะดาบ หอก หรืออาวุธอะไรก็ได้ที่สามารถทำ damage ได้ skill ป้องกันจะมีออร่าสีน้ำเงิน มีค่าป้องกันที่สูงมากๆ มีค่าการทำ damage เป็นศูนย์ มีค่า mana ที่ต่ำ สามารถเสกได้เฉพาะโล่เกราะและก็เวทประเภทป้องกัน อะไรก็ได้ที่สามารถป้องกันตัวเองได้อะนะ skill support จะมีออร่าเป็นสีส้ม มีค่า mana ที่สูงมากๆ มีค่าป้องกันเป็นศูนย์ และมีค่า damage ที่ต่ำมากๆ สามารถเสกได้เฉพาะไม้คทาและไม้เท้า และสามารถใช้เวทได้ทุกรูปแบบ ยกเว้นเวทประเภทป้องกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความแข็งแกร่งก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมี skill อะไรหรอกนะ
แล้วมันวัดจากอะไรเหรอ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกฝนการใช้ skill จนชำนาญมากแค่ไหนยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้เองสินะ
แต่ออร่า skill ของนายน่ะ มันเป็นสีเขียว ซึ่งฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไร
ช่างมันเถอะ แล้วเธอมี skill อะไรเหรอ
ฉันมี skill support นะ
งั้นเหรอ
เจอหมู่บ้านแล้ว งั้นเราพักกันที่นี่ก่อนดีกว่านะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาผู้ใหญ่บ้านเผื่อเขาจะมีที่พักให้เรา
ก็เอาสิ
งั้น อีนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะไปกันไหมอ่ะ
ใช่ใช่ฉันก็อยากไปนะ อร่อยมากเลยล่ะ นี่เธอจะไปไหมล่ะ
เออฉันก็อยากไปอ่ะไปกันเถอะนะเนี่ย monster ชอบบุกมาในหมู่บ้านเราตลอดเลยอ่ะน่ารำคาญมากเลย
ใช่ใช่แล้วมันก็ชอบมาพาตัวเด็กสาวไปกินด้วยนะ
ป้ามันไม่ได้เอาไปกินเธอก็น่าจะรู้อยู่มันเอาไปทำอะไร
น่ากลัวน่ากลัวยิ่งกว่าโดนกินอีกล่ะ
ใช่แล้วใช่โอ้ฉันก็ว่าอย่างนั้นเนอะมันน่ากลัวจริงๆไปหาอะไรกินกันเถอะ
แล้วบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองถามคนแถวนี้ดูนะ ขอโทษนะคะ บ้านของผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเหรอคะ อ๋อ ไปท้ายหมู่บ้านเลยค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ใช่บ้านของผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าคะ
เฮ้ย พวกเอ็งมีอะไรหรือเปล่า ฉันนี่แหละผู้ใหญ่บ้าน
คือพวกเราเป็นผู้กล้าค่ะ
โอ้ เป็นผู้กล้างั้นเหรอครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ใช้คำพูดไม่สุภาพ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอดีเราสองคนจะมาพักอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งอะค่ะ พอจะมีบ้านให้เราพักไหมคะ
โอ้ มีอยู่ครับ มาถึงแล้วครับ นี่อาจจะเป็นการเอาแต่ใจไปหน่อยนะครับ แต่ท่านสองคนช่วยอยู่ที่นี่นานๆเลยได้ไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
มันชอบมี monster มาบุกหมู่บ้านเราอะครับ แถมมันมี monster ที่มีสติปัญญาเป็นจ่าฝูง บางทีมันชอบลักพาตัวผู้หญิงในหมู่บ้านของเรา และเอาทรัพยากรในหมู่บ้านของเราไปด้วย อยากให้ท่านผู้กล้าช่วยจัดการมันให้หน่อยครับ เท่าไหร่ผมก็ยอมจ่าย นี่ ม่อนขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
มันเป็นเรื่องของหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านจัดการเองเถอะ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรอก
เขาอุตส่าห์ที่พักกับเรานะ นายไม่คิดจะตอบแทนจริงๆหรอ ถ้านายไม่คิดจะช่วยแล้วก็เชิญอยู่เฉยๆไปเถอะ
แล้วแต่เธอแล้วกันนะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหมู่บ้านนี้เองค่ะ
โอ้ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่นี่มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสินะ
นี่เธอคิดดีแล้วเหรอ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะช่วย นายไม่ได้ฟังที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเหรอ ว่าคนในหมู่บ้านเนี้ยเขาเดือดร้อนเพราะ monster แค่ไหน
งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกันนะ ฉันขออยู่เฉยๆ
แล้วนายไม่คิดจะช่วยจริงๆเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้อยากมาทำอะไรแบบนี้ซะหน่อย การที่ฉันมาเป็นผู้กล้าน่ะ ฉันก็มีเพียงเป้าหมายอย่างเดียว ก็คือ แค่ทำให้น้องฉันนอนตายตาหลับและเอาร่างของน้องฉันคืน เป้าหมายของฉันก็มีแค่นั้น อย่างอื่นฉันไม่สน
งั้น แล้วแต่นายแล้วกันนะ
พวก monster มันมากันแล้วครับ
ทุกคนเตรียมพร้อมนะ
ผู้ใช้ skill ป้องกันทุกคนกางโล่
ทุกคนสอยให้ล่วงเลย
เอ๊ะ นั่นอะไรอะ เฮ้ย มาทางใต้ดินอย่างงั้นเหรอ ช่วยด้วย
ทุกคนถอยไปก่อน เดี๋ยวตรงเนี้ยฉันจัดการเอง
แล้วท่านผู้กล้าคนเดียวจะไหวเหรอครับ
ฉันไหวอยู่แล้วค่ะ ท่านผู้ใหญ่บ้านรีบพาชาวบ้านหนีกันไปก่อนเถอะค่ะ
ทุกคนรีบหนีมาอยู่ตรงป่าตรงนี้เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนรีบหนีเร็ว
พวก monster มันบุกกันมาแล้วเรายังไว้ไม่อยู่แล้ว
ก็จะไหวไหมนะเร็วเร็วรีบหนีเร็วเราจะตายกันหมดแล้วไปไปไป
ได้เวลางัดพลังทั้งหมดกวาดทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้แล้ว ไปตายให้หมดซะ เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
เธอคงเป็น ผู้กล้าที่หมู่บ้านนี่เชิญมาใช่ไหม แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ไหว
เฮ้ย พูดอะไรของแกน่ะ ฉันยังไหวอยู่น่ะ สามารถฆ่าแกตอนนี้ก็ยังได้
เฮ้ย จะรีบฆ่าเธอตอนนี้ก็เสียดายแย่ จะเก็บเธอไว้เล่นสนุกก็แล้วกัน
ไม่มีทางซะหรอกนะ ฮะก็ไม่เท่าไหร่นี่น่ะฮะ ตายได้สักทีนะฮะไม่จริงนะ ไม่เป็นไรเลยเหรอ เกาะอะไรจะแข็งขนาดนั้นน่ะ ในเมื่อเกาะแข็งมากนักใช่ไหม งั้นฉันจะขอทุ่มพลังทั้งหมดใส่แกเลยละกัน จบตรงนี้แหละ ฮะ ตายได้สักทีนะ ต่อให้เกราะแข็งแค่ไหนอะถ้าทุ่มพลังทั้งหมดใส่ทีเดียวแล้วก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว ไม่จริงนะนั่นพลังทั้งหมดของเราแล้วนะ ยังไม่ตายอีกเหรอ
ความรู้สึกนี้อีกแล้ว หรือว่าเจ้านั่นจะมาด้วย ไม่ไหวไม่ไหวเลยนะ แต่จะไม่รีบฆ่าเธอแล้วกัน ถ้าฆ่าเธอไปก็เสียดายเรือนร่างเธอแย่ เฮ้ย ไอ้พวกชาวบ้านดูไว้นะ ต่อให้พวกแกจะพยายามต่อต้านฉันแค่ไหน พวกแกก็ไม่มีวันชนะฉันได้หรอก เฮ้ย ใครวะ อะไรกันฟะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเจ้านั่น แต่พอไม่ใช่เราก็กะจะเดินกลับ แต่ทำไม ร่างกายมันขยับไปเองแล้วล่ะ เหมือนกับตอนที่หมู่บ้านเราโดนทำลาย เป็นเพราะอะไรกันนะ เฮ้ย แกเป็นผู้กล้าใช่ไหม เป็นผู้กล้าอย่าลังเลในสนามรบสิ
คิว ไม่นะ
อีกแล้วเหรอ
คิว ตอนนี้แหละใช้ skill ของนายเลย
โอ้ย โคตรเจ็บเลย แล้วมันใช้ยังไงล่ะ ฉันใช้ไม่เป็นน่ะ
ทำตามที่ฉันบอกนะ นายใช้สมาธิ รวบรวมออร่า skill ไว้ในจุดใดจุดหนึ่งของร่างกาย
อย่างนั้นเหรอ
เร็วเข้า ไม่มีเวลาแล้ว
เฮ้ย ฉันทำได้แล้ว
ตอนนี้แหละ เอาเลย
อย่า เฮ้
อะไรเนี่ย แค่ควบคุมออร่าแค่นี้ยังทำไม่ได้ โอ้ยหัวจะปวด
ก็ skill ของฉันเพิ่งตื่นนี่หว่า จะให้มาควบคุมได้คล่องแบบเธอคงทำไม่ได้หรอกนะเฟ้ย เฮ้ยหยุดเถียงกันสักทีฉันรำคาญ อ้อปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะอ้ออ้อ อ้อ ตายซะเถอะแก
งั้นเอาแบบนี้ไหม
อะไรเหรอ
ฉันจะใช้เวทช่วยควบคุมกับนาย มันจะช่วยให้นายดึงออร่าออกมาได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเวทนี่หมดฤทธิ์ลงแล้วก็ นายจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ เพราะฉะนั้น นายต้องรีบจัดการเจ้านั่น ให้ไวมากที่สุดเท่าที่จะไวได้ เข้าใจไหม
แล้วเวทนี่มันอยู่ได้นานแค่ไหน
ประมาณ20 วิ
งั้นก็จัดมาเลย อย่า เข้ามาเลย ฉันจะไปขยี้หัวแกให้เละ เป็นไปไม่ได้ เกราะของฉันไม่เคยมีอะไรที่โจมตีเข้า
อย่างนั้นแหละคิว รีบจัดการเกาะมันให้หมดเลย ฉันน่ะโจมตีเกาะมันไม่เข้าเลยอะ
อ๋อ อย่าอยู่เลยแกแหลกไปซะ ไม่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 จริง เกราะของฉันมันแข็งที่สุด อย่า ไปตายซะ รู้สึกเหนื่อยชะมัดเลยแฮะ หน่อยแน่แก บังอาจนักนะ อย่าอยู่เลย
ฉันไม่ยอมให้แกทำอะไรเขาหรอกนะ
ฮะ
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะ
เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
นี่เธอมานอนเตียงเดียวกับฉันได้ยังไงอะ
ก็บ้านหลังนี้มันมีแค่ห้องนอนห้องเดียวนี่นา
แล้วเธอไม่กลัวฉันทำอะไรเธอหรือไง
เมื่อคืนน่ะ เราช่วยกันสู้กับ monster จนเหนื่อยเลยนะ แล้วนายน่ะก็หลับตั้งแต่ในสนาม ฉันกับผู้ใหญ่บ้านน่ะ ช่วยกันแบกนายมาไว้ที่เตียงนี่แหละแล้วอีกอย่างนะ ถ้านายคิดจะทำแล้วก็คงทำตั้งแต่ในป่าแล้วแหละ คงไม่รอให้ถึงหมู่บ้านก่อนหรอก
แล้วเราไปกันเลยไหม
เหมือนทางผู้ใหญ่บ้านจะมีของรางวัลให้เราน่ะ
งั้นก็ไปเอาสิ ทางหมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรตอบแทนท่านผู้กล้าเลย ผมก็เลยใช้ skill ป้องกันของผมสร้างชุดเกราะขึ้นมา แล้วก็ เงินนิดหน่อยให้ท่านผู้กล้านะครับ
ว้าว ขอบคุณนะคะ
ฉันเอาแค่ชุดเกราะแล้วกันนะ ผู้ใหญ่บ้านเก็บเงินไปพัฒนาหมู่บ้านต่อเถอะ แล้วท่านผู้กล้าไม่ใช้เงินเหรอครับ ฉันว่าฉันจะเอาชิ้นส่วนเกราะของ monster ที่ฆ่าได้เมื่อคืนเอาไปขายนะ น่าจะคุ้มกว่า พอจะมีถุงผ้าให้ไหมอะ
นี่นายก็เป็นคนดีเลยนะเนี่ย แต่เป็นคนดีเป็นเวลาไปซะหน่อย เพราะเราน่ะไม่มีตังค์เลยนะ และกว่าจะถึงตัวเมืองน่ะ ก็ใช้เวลาตั้งนาน
ก็ฉันเห็นเงินมันน้อยจริงนี่นา เอาเกราะเนี่ยไปขายยังจะคุ้มกว่าเยอะ แล้วอีกอย่างนะ กว่าจะถึงตัวเมืองก็ต้องผ่านป่าก่อนอยู่แล้ว ก็คงยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรอก เดี๋ยวล่าสัตว์แถวนั้นเอาก็ได้
หรอจ๊ะพ่อคนเก่ง ก็อยากรู้จัง ว่าไอ้ skill ของนายเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง นอกจากต่อยอะนะ
สัตว์หน้าได้แล้วกัน รีบเก็บจะได้รีบไป
น่ากลัวจังเลยอะยังควบคุม skill ไม่ได้เลยนะนายน่ะ เก่งจริงๆเลยนะ
ท่านผู้กล้าครับไปดีมาดีนะครับ
มีโอกาสแล้วกลับมาใหม่
ท่านผู้กล้า
ผมจะ
นะคะ
ครับ
จำ
วีรกรรมท่านผู้กล้าไว้นะครับ
ไปดีมาเลยนะครับ
ไปดีมาดีนะครับท่านผู้กล้า
มีโอกาสก็วนกลับมาใหม่นะครับ
อย่าลืมกลับมานะครับท่านผู้กล้า ฮ่าฮ่าได้แล้ว อ้าว
ไม่เป็นไรนะพ่อคนเก่งก็ค่อยฝึกไป มีฉันอยู่ทั้งคน เดี๋ยวฉันน่ะ จะคอยสอนนายเองนะพ่อคนเก่ง
เออ
เรียกฉันว่าอาจารย์สิ
ฮะ อะไรนะ
เรียกฉันว่าอาจารย์ไง
ทำไมฉันต้องเรียกเธอแบบนั้นด้วย
ก็ฉันเป็นคนทำให้นาย ดึงออร่าออกมาได้ยังไงล่ะ อย่าลืมสิ
เฮ้ย ก็ได้อาจารย์ พอใจหรือยัง
<laughs>
เฮ้ย